สวัสดีครับนาวาร่าหน่วยงานหลุดจองครับ สีบรอนซ์เงินนะครับ บอกเลยว่าสภาพนางฟ้าแบบนี้นะครับ ไม่ควรพลาดจริงๆนะส่งท้ายปีกับนาวาร่า4ประตูออโต้นะครับ สวยๆเดิมๆนะครับ รถใหม่เหมือนใหม่ป้ายแดงแบบนี้ กับราคาแค่ 400,000 กว่าบาทนะครับ ผ่อนอยู่ที่งวดละนะครับ 7,500 7,500นะครับ เท่านั้นเลยนะ ก็ ถ้ามีดาวหน่อยก็ 7,500 ถ้าฟรีดาวก็ประมาณ 8,000 แล้วดูครับสภาพรถที่ได้ ออปชั่นที่ได้คุ้มค่ามากๆนะครับ ยังมี warranty เครื่องเกียร์ให้ 1 ปีซ่อมศูนย์นะครับสำหรับนาวาร่าคันนี้ สายเดียวกับเป้ครับนาวาร่าเหมือนกันนะ ออปชั่นให้มาครบ ฟังก์ชันน่าใช้ กล้องรอบคัน เป้เลยเลือกนาวาร่าครับ และแรงม้าโคตรเยอะเดิมๆแบบนี้ ใครหาอยู่นะครับ เงินเดือนรายได้นะครับ อย่างน้อยนะ ประมาณ 16,000 17,000 ซื้อคนเดียวจบๆได้เลยนะครับ ฟรีดาวน์ได้นะครับ และออกได้ทุกจังหวัดด้วย ดูครับสภาพที่ได้ สีบรอนซ์เงินทะเบียน 4964 ครับ ออปชันได้ครบๆ ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ ไฟ daytime ครบนะครับ สีสันสวยเดิมงามๆนะครับ นี่กระจังหน้าเดิมๆ หล่อๆ โครเมียมแบบนี้สวยใสครับ ฝากระโปรง เดิมๆนะครับ กุญแจครบๆนะ กุญแจมีดอกเดียวนะ กุญแจมีดอกเดียวนะครับ กระจกหน้าครับก็เดิมเช่นกันนะ กระจกหน้าของเดิมครับ สีสันสวยเดิมเงางาม ได้ไฟหน้าแบบ LED กลางคืนเห็นชัดขับแบบว่าทางไกลสะดวกสบายนะครับ ยิ่งทางแบบมืดๆอ่ะ ไฟนาวาร่าสวยมากนะครับ เห็นชัดสว่างเป็น100 เมตรนะ และดูนะครับนี่ ออปชันที่ได้มาสภาพสวยมาก เบ้าเป็นโครเมียม มีไฟตัดหมอกให้พร้อมนะครับ ส่วนแม็กและยางขอบ 18 ยางใหม่ๆเลย เบิกมาให้แล้วเรียบร้อย ยางใหม่สภาพที่สวยครับ ตัวนี้ยางไปแถมให้นะ ยางใหม่เลยนะครับ คือซื้อยางก็แถมไปแล้วนะครับ ซุ้มล้อโป่งล้อเดิมนะครับ แม็กจะเป็นสี two-tone ปัดเงาแบบนี้นะครับ ยางปี 25 นะ เปลี่ยนมาให้แล้วนะครับ สีสันสวยเดิมงามนะครับ ตรงคิ้วล้อเนาะนี่ก็มีตีโป่งให้เรียบร้อยให้แล้วเรียบร้อย กระจกมองข้างครับ เป็นโครเมียมและมีกล้องให้ในตัวนะ ก็เรียกว่าขับง่ายครับ จะหญิงจะชายขับได้หมดนะครับ ถ้าคุณหารถที่เป็นตัวเลือกแบบว่า ขับแล้วขับง่ายสะดวกนะครับ ไม่จุกจิก นะ ไม่ต้องเหยียบคลัตช์ แฟนก็ขับได้ ใครก็ขับได้นะครับ เหมือนขับรถเก๋งเลือกนาวาร่าคันนี้ครบจบจริงๆนะครับ ราคานะ 449,000 เท่านั้น ตอนออกใหม่ป้ายแดงเขานะครับสำหรับตัวนี้รถปี 19.20 เนาะขายอยู่ 959,900 นะ จาก 959,000 หายไปครับ ประมาณรถ 5 ปีกว่า ประมาณ 5 ปีกว่า เหลืออยู่แค่ 449,000 หายไปปีละเกือบแสนนะครับ คุ้มมากๆ เป็นมือสองแล้วต้องซื้อแบบนี้ถึงจะคุ้มนะครับ ถ้าซื้อใหม่ป้ายแดงผมบอกเลยว่าไม่คุ้มนะ ดูครับสีสันสวยเดิมงามๆนะครับ ดอกเบี้ยเริ่มต้น 1.99 นะครับ ตัว Caliber 2.5 EL นะครับ สีสันสวยเดิมงามเป็นตัว V ด้วยนะครับ ข้อดีของการเป็นตัว V นะครับ คือมันได้เรื่องออปชันเยอะครับ เนี่ยออปชันเยอะนะครับ สภาพสวยด้านท้ายสวยงามนะครับ กล้องหลังมีมาให้พร้อมๆ ทะเบียน 4964 ครับ นี่สวยเดิมนะ สวยเดิมเลยนะ ซื้อได้นะครับ งบแบบนี้ราคาดีนะ ให้ดูครับสีสันผิวพรรณรอบคันสภาพเดิมนะครับแม็กไลเนอร์เป้ใส่มาครบเป็นแท้เดิมโรงงานนะครับ ส่วนตะเข็บท้ายซ้ายขวาก็เดิมเช่นกันนะครับ นี่ตะเข็บท้ายซ้ายขวาบอดี้เดิมๆนะครับ เดิมๆเลยเห็นไหม ซ้ายขวาเดิมทั้งหมด นะครับ เนี่ย เดิมๆนะครับ สีท้ายก็เดิมเช่นกัน นะครับ สีท้ายเดิมนะ ส่วนตัวไฟเบรกดวง3นะครับ ตรงกลางนี้นะนี่ครับ ก็เป็นของแท้ของเดิมกระจกมองหลังนะครับ เป็นแบบระบบไร้ฟ้าไร้หมอก ติดมาให้ครบเสากาดเป็นเสาตั้งมด X แบบนี้นะครับกันชนท้ายก็ของแท้เดิมเช่นกันนะครับ คือบอกเลยว่าของตัวเขาตัวนี้มันเดิมๆอ่ะมันทนอยู่แล้วนะครับ และมันมีสีที่เป็น two-tone เนาะสีดำแบบนี้คือเป็นการลื่นนะครับ เนี่ยอันนี้การลื่นนะครับเหยียบไม่ลื่นนะ ช่วงล่างนะครับนาวาร่าเขาก็ดีอยู่แล้วนะครับ ก็ให้มาถือว่าครบเลยนะครับ ไม่มีน้ำมันรั่วไหลเยิ้มแหนบเดิมโช้คซับเดิมนะครับ ดีกว่าหลาย ๆ รุ่นนะผมบอกเลยนะครับ 449,000 เองไม่แพงนะครับ ด้านในสวยนะเบาะนะครับ ตัวนี้จะเป็นเบาะผ้านะ เป็นเบาะผ้านะครับ เดี๋ยวล้างสปาให้อีกรอบหนึ่งนะ แอร์หลังมีให้ครบ 2 จุดแบบนี้เลยนะครับ แอร์หลังครบ ไอเบาะตรงนี้เมื่อกี้เป้ลองเอนนั่งนอนนะ ก็เลยมันเอนลงมานะครับ โครงสร้างนะครับนี่เดิมๆเห็นไหม โครงสร้างเดิม นะครับ สปอต กระบะเห็นไหมเดิมเดิม เนี่ยไล่ดูเลยเดิมทั้งหมดเลย ทุกเม็ดทุกจุดนะครับ ต้องเดิมแบบนี้เท่านั้น ปุ่ม keyless ล็อกมีให้นะครับ เนี่ยล็อกได้เลยเห็นไหม กดปุ๊บล็อกปั๊บนี่เห็นไหม เนี่ยครับ คุ้มจริง ด้านในเปิดมาก็เบาะผ้าเดิมนะครับ เอาไปหุ้มเป็นเบาะหนังได้นะครับ เอาไปหุ้มเป็นเบาะหนังได้นะ จอสวยจอเดิมนะครับ จอสวยจอเดิมแบบนี้นะครับ คอนโซลสีดำตัดด้วยสีบรอนซ์ แล้วก็ที่วางแก้วน้ำก็มีให้ครบ เล่มสำเนารถก็มีพร้อมครับ รถส่วนใหญ่คือรถมือเดียวแบบนี้นะครับ เนี่ยรถมือเดียวนะ รถมาจากก็ลิสซิ่งเนาะ เนี่ยครับรถมือเดียวทั้งนั้นเลยนะครับ ซื้อกับเป้ลูกค้าไม่ต้องกลัวครับรถหนึ่งมือสองมือแค่นั้นนะครับ ดูครับสวยจัดเลย สภาพแบบนี้สวยจริง นะครับ 449,000ผ่อนก็ไม่แพงนะครับ มาเดี๋ยวดูออปชั่นกันนะครับ เดี๋ยวสตาร์ทให้ดูนะ สตาร์ทให้ดูเลยนะครับ คุ้มจริงครับ เปิดดูด้านในนะคอนโซลสีดำนะครับ แผ่นเพจอยู่ครบๆแบบนี้ นี่ครับ แผ่นเพจแผ่นเดิมนะครับ เดิมแท้นะ หัวนงหัวนอกซอกประตูเดิมเช่นกันครับ ไมล์120,000ไมล์120,000นะครับ รถเป้ทุกคันคัดมาให้นะครับ คัดสภาพมาให้แล้วเรียบร้อย คันนี้เดี๋ยวจะสตาร์ทให้ดูนะครับ สตาร์ทให้ดูนะ ให้ดูครับนี่เหยียบเบรกนะครับ เห็นไหมมันจะขึ้นอยู่นะครับนี่เห็นไหมเหยียบเบรกแล้วกด push start นะครับ แล้วกด push start ครับปึ๊บนี่เลย ชึงเดียวติดนะ ชึงเดียวติดครับจอนะครับ นี่ของแท้ของเดิม Nissan Connect นะ จอแท้จอเดิมครับ touch screen ปุ๊บนะครับ มีแผนที่นำทางให้ แล้วก็มีแอร์ที่เป็นออโต้ให้สำหรับตัว V นะครับ ถ้าเป็น EL จะเป็นแอร์อนาล็อกแล้วก็ไม่มีแผนที่ อันนี้คือตัว V นะครับ จะท็อปกว่า กระจกข้างหลังก็เป็นแบบปรับแสงออโต้ครับ นี่เห็นไหม ไปเอาไฟเอาแฟลชส่องมันยังไม่แยงตาเห็นไหมเนี่ยครับ ถ้าเป็นแบบกระจกปกติมันจะแยงตาเลย แต่แบบนี้คือไม่แยงตานะครับ มองได้จ้องได้เลยนะ แล้วบอกเข็มทิศให้ด้วยนะครับ NE ก็คือตะวันออกเฉียงเหนือ ส่วนจอนะครับ มันจะมีกล้องหลังให้ นะ แบบนี้ครับ กล้องถอยข้างหลังทางซ้ายเป็น 3D ส่วนปรับคาเมล่าได้นะครับ ปรับมุมล้อเห็นหมดเลยเห็นไหม นะครับ ปรับได้หมดเลยนะครับ บอกองศาการเลี้ยวให้ครบเลยเห็นไหมครับ ครบคุ้มนะครับคันนี้ครบจริงนะ พอกดสลับไปก็จะเป็นกล้องหน้า มีให้ครบแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งมันคุ้มจริงๆนะครับ ป้ายประวัติศูนย์เป็นของเหลวมาครบ เห็นไหมครับ เนี่ย ค่าเขาจะไปที่ 120,000 โลนะครับ 122,000 โลนะครับแล้วมันเครื่องกรองอากาศเปลี่ยนมาครบแล้วเรียบร้อยพวงมาลัย multifunction นะครับ ก็ให้มาฟังก์ชันถือว่าครบเครื่องเลย สวยหรูหรานะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นชุดเกียร์ที่เกียร์แท้เกียร์เดิมนะครับ มีทั้งหมดเกียร์ออโต้แล้วก็ตบซ้ายเป็น manual โหมดตัวนี้มีครบเลยนะครับ ฟังก์ชันให้มาถือว่าครบจริงนะครับ ช่องชาร์จ USB ช่อง Power มีให้แบบนี้นะครับ นี่ USB ชาร์จ AUX มีนะครับ ครบคุ้มนะครับไปดูกันในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะครับ เป็นยังไงเราไปดูนะครับ ฟังก์ชันให้มานะครับ ผมบอกเลยว่าคุ้มจริงนะครับ คุ้มจริงนะ ราคาดี น่าใช้นะครับ รถใหม่โครงสร้างเดิมไม่มีน้ำท่วม ไม่มีจมน้ำเล่มมีพร้อมโอนนะครับ กับราคาขายแค่ 449,000 ฝากระโปรงเปิดมาครับ ด้านในสะอาดสะอ้านสวยเดิมนะครับ เครื่องเดิมนะนาวาร่าเนี่ย ถ้าเสียงแบบนี้คือเสียงดีนะครับ เสียงเครื่องดีอยู่เลยนะ เสียงดีเสียงนิ่ง เครื่องนิ่งนะครับ ก็เรียกว่าเครื่องแน่นๆ ความไม่หลวมอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับ เครื่องแน่นๆ ความไม่ไหลนะครับ น้ำมันไม่เยิ้ม แบตเตอรี่ลูกใหม่นะครับ แก้มเดิมๆแบบนี้เห็นไหมแก้มน็อตไม่ขยับเลยนะครับ นี่แก้มเดิมเห็นไหมครับน็อตไม่ขยับเดิมครับ เดิมซีลเดิมเป็น open arch spot เดิมหมดเลยเห็นไหมครับ สวยเดิมหัวลงหัวน็อตเดิม ซีลก็เดิมแบบนี้ นะครับ ฉนวนความร้อนก็เดิมแท้เช่นกันนะครับเครื่องเดิมไม่แกะไม่ไขไม่ขยับ คันนงคันหน้านะครับ ไฟหน้าสแตนเล่ของเดิมเช่นกันนะครับ นี่เห็นไหมเดิมนะครับ นี่สภาพสวย สภาพสวยนะครับคันหน้าดูส่องดูเลยนะครับนี่ไปส่องให้ดูทุกจุดนะครับเหมือนลูกค้ามาดูเองนะครับแบบมืออาชีพนะครับวันนี้เป้วิศวะจัดให้ครับดูให้เลยนะ รถไม่ต้องห่วงครับผมดูเป็นอยู่แล้วเนาะก็ลูกค้าขอแค่ดีๆประวัติดีก็พอนะครับแก้มเดิมสังคมชัดเจนหัวนงหัวน็อต เดิมๆแบบนี้นะครับนี่ไม่ต้องไว้นะหัวน็อตเดิมฝากระโปรงก็เดิม นะ สภาพสวยสภาพเดิมแบบนี้เลยนะครับ น้ำมันเบรกเช็คให้แล้วกรองโซล่าเช็คให้แล้วน้ำมัน power เช็คให้แล้วระบบแอร์ความเย็นนี่ครับเย็นเจี๊ยบนะกรองอากาศทุกอย่างดูให้หมดดีแคร์ให้หมดครับ ซื้อแล้วคุ้มนาวาร่าคันนี้คุ้มจริงๆนะครับสวยตรงปกครับบอกเลยว่าคุยง่ายสไตล์บ้านๆนะครับเป้ก็เป็นเด็กโคราชเนาะก็เรียกว่า ขายรถเนี่ยเราขายเรียกว่าภาษาบ้านเรานะขายตรงไปตรงมานะครับเป็นกันเองนะ ซื้อจบเป็นเงินสดก็ได้หรือเงินผ่อนก็ได้นะครับทักมาหาเป้ได้เลย และสำหรับใครที่สนใจนะครับนาวาร่าคันนี้ 2.5 ตัว V ครับ จากป้ายแดง 959,000 วันนี้มือ 2 สภาพป้ายแดงนะครับพร้อมแถมประกันเครื่องเกียร์รับศูนย์ให้ฟรี 1 ปี กับราคา 449,000 เท่านั้นคุ้มคุ้มครบครบบอกเลยว่าน่าสนใจติดต่อหาเป้เลยนะครับ เป้เพชรยนต์นะ 47894848 ครับ add ไลน์มาทำมาได้เลยนะครับรถยังว่างอยู่นะครับก็เรียกว่าสไตล์ช่างนะครับเป็นกันเองแบบนี้ได้รถใช้แน่นอนครับโทรมาเลยนะครับ